เอส เอ ที Presents BundesligaDream เตะล่าฝันซีซั่นสาม สนับสนุนโดย
การกีฬาแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส อัมโบร ไทยแลนด์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาติดตามไฮไลท์นะครับ ในเตะล่าฝันบุนเดสลีกาดรีมซีซั่นสามครับ เอส เอ ที Present BundesligaDream เตะล่าฝันซีซั่นสามนะครับโดยทางการกีฬาแห่งประเทศไทยครับก็ร่วมกับทางด้านของ พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหกนะครับ ส่งสิบเจ็ดนักเตะเยาวชนไทยนะครับไป ฝึกฟุตบอลนะครับแล้วก็รับประสบการณ์สุดยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตแหละครับกับบุนเดสลีกานะครับก็ไปฝึกซ้อมแล้วก็อุ่นเครื่องกับสามสโมสร ในบุนเดสลีกาครับทั้งแฟรงก์เฟิร์ตเอาส์บวกแล้วก็สตุตการ์ดนะครับก็ มาดูเกมแรกของเด็กๆไทยกันครับภายใต้การคุมทีมของโค้ชแดงทรงยศกลิ่นศรีสุขนะครับเรียกว่า director สำหรับโค้ชของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่ถูกส่งมาคุมเด็กชุดนี้ครับเด็กไทยชุดนี้เป็น เยาวชนไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบห้าปีนะครับเกิดปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสามครับหลายคนถ้าดีจริงกลับมาอาจจะพอทันที่จะมีส่วนร่วมกับเยาวชนสิบหกปีทีมชาติไทยชุดนี้แต่ด้วยเกณฑ์อายุนะครับชุดปีหน้าครับพวกเขาจะอายุเต็มสำหรับเยาวชนสิบหกปีทีมชาติไทยครับเกมนี้พวกเขานะครับเจอกับทางด้านของ ยู สิบห้า แล้วก็ ยู สิบหก ของม้าขาวสตุตการ์ดครับ ก็ก่อนเกมก็มีถ่ายรูปกันไปครับ เป็น บรรยากาศนะครับการปลุกใจของโค้ชแดงครับทรงยศกลิ่นศรีสุขครับ จากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ นักเตะ BundesligaDream ของเราในซีซั่นสามก็ยังไปด้วยจำนวนสิบเจ็ดคนเหมือนเดิมนะครับ ก็เรื่องของ ประสบการณ์นะครับกับสนาม แม้กระทั่งดูครับสนามระดับเยาวชนนะครับเราดูกันมาสองซีซั่นเนี่ยน่าจะได้เห็นกันนะครับว่าโอ้โห ที่เยอรมันนี่สนามฟุตบอลเนี่ย มาตรฐานยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็มันก็มีส่วนที่ทำให้การฝึกซ้อมต่างๆนะครับให้พวกเขาเนี่ยได้ผลงานที่เรียกว่าพัฒนาขึ้นนะครับโอ้เด็กตัวเล็กกว่าเยอะเลยกัปตันทีมเมื่อสักครู่ครับหมายเลขเจ็ดนะครับปิยพัฒน์มาลีสายชนครับจากอัสสัมชัญธนบุรีครับโอ้โหเจอ เรียกว่าผู้เล่นตัวสองตัวสุดท้ายของสตุตการ์ดนะครับสิบเอ็ดคนแรกของไทยครับผู้รักษาประตูจากภัทรบพิตรหรือว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเดชธรคำสารนะครับก็ผู้เล่นเอาท์ฟิลด์ที่เหลือมีพุทธิชาติสุขประเสริฐครับใส่หมายเลขเก้านะครับจากกันทารมทางด้านของซิลิแมนเจฟฟรีย์ครับ หมายเลขสิบเก้าครับห้องเครื่องตรงกลางจากทานประสาทเพชรนะครับ ธนชิตคุณชื่นครับผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสี่จากกันทารมครับทศดล พรหมศิริเดชนะครับผู้เล่นหมายเลขสี่แนวรับจากสวนกุหลาบวิทยาลัยครับสุกรวัฒน์ธรรมวัฒน์ครับหมายเลขยี่สิบหกนะครับอีกหนึ่งผู้เล่นจากบุรีรัมย์หรือว่าภัทรประพิษนะครับภัทรทิติโพภาครับตัวลุกจากอัสสัมชัญศรีราชาตัวนี้นี่ก็ย้ายมาจากภัทรประพิษนะครับเคยอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาก่อนนะครับห้องเครื่องกลางวรชิตสร้อยจิตครับหมายเลขสิบจากบางกะปิปิยพัฒน์มาลีสายชนหมายเลขเจ็ดจากอัสสัมชัญธนบุรีนะครับพวรัตน์วราเฟื่องฤทธิ์ครับจากภัทรบพิตรนะครับและก็กิจดากิจถาวงวานิชครับจากภัทรบพิตรหรือว่าบุรีรัมย์เหมือนกันครับอ่ะมาดูกันหน่อยครับ ผลงานของนักเตะไทยนะครับสองซีซั่นที่ผ่านมาเรา จะได้เห็นว่านักเตะจากบุนเดสลีกาดรีมเนี่ยก้าวขึ้นมาติดเยาวชนทีมชาติไทย อ่าฤดูกาลนี้หลายคนขึ้นไปเล่นในระดับลีกอาชีพเรียบร้อยแล้วนะครับแหมตัดบอลได้ยิงเร็วตรงนี้ครับ ทางด้านของพุทธิชาติครับสุนาจักรกันทารมหนึ่งคนก็คือกัปตันทีมอย่างศิลภพนินแสงในในซีซั่นแรกนะครับ ปีนั้นนี่ไปทั้งดอร์ทมุนด์แล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตนะครับกลับมานี่ ตอนนี้เนี่ยเล่นลีกอาชีพกับจามจุรียูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วนะครับปีแล้วเล่นกับคัสตอมยูไนเต็ดนะครับก็เป็นผลผลิตเนี่ยครับนี่คือหนึ่งใน เยาวชนที่ดีที่สุดของเมืองไทยสิบเจ็ดคนนะครับอย่างน้อยๆครับแล้วก็แน่นอนว่าพวกเขาจะมีส่วนร่วมกับเยาวชนทีมชาติไทยต่อไปแน่ๆครับ บอลทุ่มของทางฝั่งสตุตการ์ดบ้างนะครับ ก็เป็นกลุ่มเด็กเยาวชนแล้วครับ เราตัดบอลได้ตรงกลางครับทำได้สวยครับวรชิต พาหนีขึ้นมาแทงทะลุช่องแต่ไม่ขาดสิครับ โอ้โห สุการ์ดได้ฟรีคิกครับโอ้โหระยะน่ารักน่าลุ้นทีเดียวแต่ว่าเดชาธรคำศาสตร์ครับยังปฏิเสธไว้ได้ มือหนึ่งของบุรีรัมย์รุ่นสิบห้าปีครับเดชาธรคำศาสตร์ เล่นสั้นครับอ้อมหลังแล้วก็อ้าวแต่ว่ากินเหลี่ยมนักเตะไทยตรงนี้ไม่ได้ครับเราจะย้อนสอนกลับไม่ได้อยู่เหมือนกันครับ บิฮารีครับหยอดเข้ามาแล้วได้มงครับโอ้ยลูกกลางอากาศ หลุดกรอบออกไปถ่ายทางทะลุช่องสวยครับสลิมแมนเจฟฟรีย์ มาที่วรชิตไซจิตหลอกไหลไหลมาแต่งซ้ายยิงแล้วหลุดกรอบออกไปครับโอ้โหภัทรติโพภาครับ นี่เคยอยู่กับบุรีรัมย์มาก่อนนะครับแล้วย้ายมาอัสสัมชัญศรีราชาครับทางภัทรทิติโพภา ก็ โดดเด่นครับดูครับบอลหนึ่งสองมาแล้วถึงก่อนไหมไม่ผ่านแล้วครับ เล่นกัน กัปตันทีมครับเพชรโควิชคนนี้ครับหมายเลขหกยืนเป็นประการหลังนะครับ ควายสวยครับ หนึ่งสองกลับมาก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับลึกไปถึงโฮสแมนครับผู้รักษาประตูของสุกาดชุด ยู สิบหกครับ สุกาดได้ทุ่มทางขวาครับ โลดอสตา ปล่อยบอลกลับมาเป็นเยาวชนไทยตัดบอลได้แล้วเลือกแทงทะลุช่องมาตรงนี้ครับพุทธิชาติเด่นเหลือเกินวันนี้หลอกแล้วแต่ไม่เปิดเข้ามาต้องย้อนกลับหลังกลับหลังแล้วแม่นไหมตรงนี้ผู้รักษาประตูไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแต่ไม่แม่นแล้วครับโอ้โหโดนมงทิ้งออกไปก่อน ตัวไกลสุดของเราครับปิยพัฒน์มาลีสายชนครับมามาไม่ถึงครับ ปิยพัฒน์เบิ้ลขึ้นไปข้างบนอีกทีนึงโอ้พุทธชาติแกลุยดีเหลือเกินครับ หน้าเป้าจากกันทารม ต้องสกัดทิ้งไปก่อนครับ ทางเพชรโควิชเมื่อสักครู่ ไทยยังได้ลุยอยู่ในกรอบเขตโทษแต่ว่าเบิ้ลคืนกับหลังมาเอายังตัดได้ครับแล้วก็ได้ยิงหลุดกรอบออกไปเหมือนกันครับ เราตัดเป็นไฮไลท์มาให้ชมนะครับคุณผู้ชมก็ติดตามกันยาวๆครับกับ โครงการของบุนเดสลีกาดรีมนะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมกับ พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ครับแล้วก็ผู้สนับสนุนอย่างสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและก็สายการบินบางกอกแอร์เวย์และอัมโบไทยแลนด์ครับ นี่เป็นเกมแรกที่พวกเขาจะอุ่นเครื่องในสามเกมนะครับ เจอกับของแข็งอย่างสตุตการ์ดเลยครับสตุตการ์ดนี่ก็เดี๋ยวไม่แน่ครับหลายคนก็อาจจะขึ้นมาสู่ ทีมชุดใหญ่ได้นะครับเพราะว่าในบุนเดสลีกาที่เราชมกันหน้าจอ พี พี ที วี เนี่ยก็จะเห็นอยู่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีเด็กดาวรุ่งโผล่ขึ้นมานะครับ ดูเด็กไทยกันหน่อยโยกซ้ายตรงนี้จะให้พุทธชาติก็ยังติดอยู่ครับ เราเล่นไม่ได้เป็นรองเลยนะครับแล้วถ้าจะดูจาก ซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองที่ผ่านมานี่ก็ โอ้เด็กไทยถือว่าแต่ละเกมเล่นกับ ผู้เล่นเยาวชนของสโมสรในบุนเดสลีกาได้อย่างสนุกเลยทีเดียว บอลขึ้นทางขวาครับธนชิต แล้วก็มงตัดเข้ามาข้างในตัวไกลซ้ายโอ้โหใส่เลยว่าต้อง แม่ ยิงอัดซ้ายเข้าไปตรงนี้ครับ สลิปแมน หมายเลขสิบเก้าเมื่อสักครู่เอาเราดึงสวยครับทะลุช่องกลับมาอีกครั้งหนึ่ง สลิปแมนเจฟฟรีย์โดนแย่งตัดไปครับ อ้าวได้โยกหลอกออกแต่ออกข้างนอกครับทาคีแต่ว่าเปิดมาก็ไม่แม่นครับเข้ามือเดชาธร ยังได้อยู่ของซาตุตการ์ดแมตช์เบอร์เก้านี่ทรงเหมือนนิกวอเตอร์วันเดอร์เลยครับแกตัวใหญ่ครับ อิโกวิก้าครับ ฟรีคิกหยอดเข้าไปในกรอบเขตโทษยังโดนหม่งทิ้งออกมาบอลสอง โดนสกัดทิ้งครับไทยย้ำเข้าไปอีกทีครับ เจ้าหนูเยาวชนไทยหยอดเข้ามาในกรอบเขตโทษเอารับหลุดรับหลุดตรงนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรบอลไปต่อเหมือนกันครับ ซ้าย ได้หยอดเข้าไปครับปิยพัฒน์ กัปตันทีมครับจากอัสสัมชัญธนบุรีครับ จบครึ่งแรกนะครับเราก็ดูเป็นไฮไลท์กับ ข้อมูลความเคลื่อนไหวกันไปนะครับ นี่ครับ ไปสิบเจ็ดคนเนี่ยในแต่ละเกมเนี่ยโค้ชก็ให้ลงเล่นกันเรียกว่าถ้าไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยซีซั่นสองนี่จำได้เลยว่าเป็นเป็นพิชิตชัยแสนรีครับที่ไปเจ็บตอนซ้อมครับโอ้แล้วแทบจะไม่ได้เล่นเลยครับน้องเสียใจมากนะครับ ดูครับโค้ชแดงทรงยศกลิ่นศรีสุขครับ ขึ้นกระดานแก้เกมทำความเข้าใจครับให้กับน้องๆ เยาวชนไทยในโครงการบุนเดสลีกาDream ซีซั่นสามนะครับปีนี้ก็อย่างที่บอกไปครับใช้ผู้เล่นอายุสิบห้าปีครับหรือว่าเยาวชนที่เกิดในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับสองห้าห้าสาม ทำความเข้าใจกันแล้วเดี๋ยวกลับลงไปลุยกันใหม่ครับนี่เจอกับม้าขาวสตุตการ์ดนะครับโอ้ไม่ใช่ธรรมดาครับเรายัง เล่นกันได้ดีครับ สกอร์ยัง ศูนย์ศูนย์ ครับโอกาสของไทยจะดูเยอะกว่าสตุตการ์ดด้วยซ้ำนะครับกลับมาครึ่งหลังครับการเวลาทวีรัตน์ครับหมายเลขสิบเจ็ดคนเมื่อสักครู่นี้ได้ลงมาครับ จากทางด้านของอัสสัมชัญ สตุตการ์ดขึ้นขวามาเอ้าเคลียร์ไม่ดีเหมือนกันครับไทยของเรา หักข้อมาอีกครั้งหนึ่งครับทางด้านของโฮบูนอฟแต่ว่าบอล บอลลึกหลุดออกไปแล้วครับ ช่องนี้เป็นไทยที่ได้นะครับ แล้วได้โอ้โห จี้เข้าไปเทิร์นสวยก่อนแล้วครับแล้วได้จี้เข้าไปยิงครับพิรพลชื่นจิตครับ จากอัมพวันครับนี่ก็เรียกว่าโนเนมมาคัดเข้าตานะครับ แล้วก็ได้เดินทางมาด้วยครับทาง น้องพีมครับพีรพล กี่ได้โอกาสแรกครับทศดลครับไปตัดฟาวล์บอลโด่งนี่ต้องระวังเขาโถมเข้ามาเต็มๆเหมือนกันแต่ว่าโดน ช่วยกันเคลียร์ทิ้งออกมาครับผู้เล่นของ นักเตะเยาวชนไทยครับ อ้าวจ่ายให้โดนตัดได้แบบนี้ทะลุช่องหลังลายแต่ว่าลึกไปครับแหมผู้รักษาประตูโอสมันออกมาตัดบอลไว้ได้อ้าวแต่ว่าจังหวะที่เคลียร์มาแล้วชูเรียบร้อยครับโอ้เพื่อนที่ชูมือรอเลยครับน้องพีมครับพิรพลชื่นจิตครับยิงตวัดยิงไกลเข้าไป คนที่ชูมือรอนี่มั่นใจว่าเขาแน่ๆเนี่ยเป็นภัทรทิติโพภาครับ โอ้โห เอาละครับเจ้าหนูไทยออกนำไปก่อนครับ หนึ่งศูนย์ ครับ คือตัดบอลได้เราแทง ทะลุช่องไปครับผู้รักษาประตูก็ออกมาตัดบอลแต่ว่าจังหวะปล่อยบอลขึ้นมานะไม่ดีครับ ดูทีนี้อัดกันหนักเลยครับต้องอย่าลืมว่าเขาก็มืออาชีพแหละครับ ใส่หนักจัดเต็มครับ อือหือ มีอาการเหมือนกันครับภวรัตน์ วราเฟื่องฤทธิ์ครับ นี่ก็ตัวจี๊ดจาก ทางด้านของภัทรบพิตรหรือว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ปีที่แล้วบุรีรัมย์ก็ได้ไปหลายคนนะครับพานุวัฒน์เจนยาคมนี่ได้ฝึกต่อกับอัลส์บวกด้วย แล้วก็ แอบเห็นพานุวัฒน์เองเนี่ยดาวเด่นจากซีซั่นสองเนี่ยตอนแรกเรามีชื่ออยู่ในเยาวชน สิบเจ็ดปีทีมชาติไทยชุดนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดู ภายในสัปดาห์นี้ครับเขาจะประกาศอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวต้องดูว่าเด็กจากบุนเดสลีกาดรีม ปีที่แล้วเนี่ยซึ่งเป็น รุ่นอายุ สองพันห้าร้อยห้าสิบสองเนี่ยครับจะติดเยาวชนสิบเจ็ดปีทีมชาติไทย ชุดนี้กี่คนนะครับ ตู้ช่วยกันเคลียร์แล้วก็ เป็นฟรีคิกครับของสตุตการ์ด บีฮารียิงเอาหลุดแล้วเข้าไปเลยครับโอ้โห ประตูนี่มาไม่ทันครับเปลี่ยนเป็นทางด้านของราเมศรัตนบุตรนะครับก็อีกหนึ่งคนจากบุรีรัมย์ครับ จากภัทรบพิตรเขาก็เปลี่ยนตัว เยอะเหมือนกันครับเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้ตลอดนะครับอย่างเพชรโควิช กัปตันทีมเนี่ยเมื่อกี้ออกไปพักแล้วก็กลับลงมาอีกทีครับเพราะว่าในยูหนึ่งของเขาเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับ ทางสตุตการ์ด ฟรีคิกของไทยหยอดหลุดกรอบออกไปครับปิยพัฒน์ แล้วก็ได้ลุยมาในกรอบเขตอ้าวไปชนตรงนี้เสียจังหวะไปหน่อยครับโอ้โหวิ่งเข้ามาชนสกุลวัฒน์สุกลวัฒน์นะครับ โอ้เสียฟาวในกรอบเขตโทษครับ ไปอัดทางด้านของนิคิช ขยับสอดขึ้นมาครับนิคิชแล้วก็สกุลวัฒน์ วิ่งเข้าไปตัดฟาวครับ กัปตันทีมครับเพชโควิดจะเป็นคนยิงแล้วก็สำคัญเลยแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห สองประตูต่อหนึ่งครับสตุตการ์ดแซงกลับมานำครับ เราอุตส่าห์ออกนำได้ก่อนแล้วนะครับสำหรับนักเตะเยาวชนไทย ช่วงเวลาที่เหลือครับอืมเราก็เปลี่ยนตัวครบแล้วครับได้ลงมาหมดแล้วครับณัฐนันท์จันกับรัฐศาสตร์กันหาครับกันตศักดิ์อ้นบุตรครับ แต่ว่าก็ ไล่ไม่ทันครับ เกมแรกนะครับของเจ้าหนูไทยครับแพ้ให้กับ ยู สิบหก ของสตุตการ์ดไปครับหนึ่งประตูต่อสองครับสำหรับนักเตะเยาวชนไทยในโครงการบุนเดสลีกาดรีมนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงโค้ชแดงครับทรงยศกลิ่นศรีสุขครับผู้ฝึกสอนของเยาวชนไทยในบุนเดสลีกาดรีมซีซั่นสามชุดนี้ครับ
ก็ดูจังหวะของฟุตบอลก็เร็วนะครับ แล้วก็ทีมสตุตการ์ดเขาก็เป็น เล่นในระบบที่ที่ดีครับ แล้วก็ press เราด้วยครับ ทุกคนทำหน้าที่ได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งเกมที่เราได้เรียนรู้กับในด้านของ intensity ของเกมนะครับ ก็อยากให้เขา เกมนี้ถึงแม้เราจะแพ้ แต่ว่าเราจะกลับมาแล้วก็ทำให้เขาได้สดชื่น แล้วก็ทำให้เขาได้มีความสุข หรือว่ามี enjoy กับเกมต่อไปด้วยครับ
ครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อนะครับผลงานของน้องๆเยาวชนไทยในบุนเดสลีกาดรีมซีซั่นสามนะครับก็จะเจอกับเอาส์บวกนะครับก็ติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวเราจะนำภาพมาให้ได้ติดตามกันครับขอบคุณผู้สนับสนุนครับการกีฬาแห่งประเทศไทยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยสายการบินบางกอกแอร์เวย์และอัมโบรไทยแลนด์ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ใน เตะล่าฝันซีซั่นสามในนัดที่สองกับเอาส์บวกครับสวัสดีครับ
เอส เอ ที presents BundesligaDream เตะล่าฝันซีซั่นสาม สนับสนุนโดย
การกีฬาแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส อัมโบร ไทยแลนด์